สวัสดีครับผมทศอีสานอินดี้นะครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับมาดูการทำ หอยทรงเครื่องนะครับผมนี่ก็คือหอยเสียบหรือหอยทรายนะครับ หอยทรายบ้านเราก็นำมาล้างให้สะอาดนะครับผม นำมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปทำ เป็นหอยทรงเครื่องนะครับก็ล้างสักสี่ห้าน้ำ หกน้ำนะครับก็นำมาห่อด้วยผ้านะครับผม ก็จะห่อให้มันแน่นๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะมัดนะครับผม มัดให้มันแน่นๆนะครับผม ก็ใช้ผ้านะครับมัดให้แน่นๆเพื่อที่เวลาที่เราลวกนะครับ ลวกน้ำร้อน ตัวหอย จะจะไม่อ้าปากนะครับ หอยมันจะไม่อ้านะครับผม ก็ตั้งน้ำร้อนไว้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยครับตั้งน้ำร้อนไว้เรียบร้อยนะครับผม น้ำร้อนก็ได้ที่แล้วครับผมก็เดือดแล้วนะครับเดือด หลังจากนั้นเราก็พานำ ไอ้หอยนะครับ นำหอย ไปลวกกับน้ำร้อนนะครับผม ลวก ไม่ต้องนานนะครับพอประมาณนะครับเนี่ยนะครับลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเนี่ย ลวกเรียบร้อยนะครับผมผมก็มาแก้ผ้าออกนะครับ แก้ผ้าที่เรามัดหอยไว้นะครับผมแก้ออกนะครับผม เพื่อที่จะทำการ ไอ้ ฉีดฉีดน้ำนะครับพรมน้ำนะครับเพื่อให้ตัวหอยนะครับผม ได้ คลายความร้อนนะครับผมถ้าปล่อยให้มันร้อนอุณหภูมิความร้อน อยู่เหมือนเดิมปากหอยมันก็จะอ้านะครับผม ก็ใช้น้ำมาฉีดๆนะครับเพื่อให้ตัวหอยนะครับ ได้คลายความร้อนให้เย็นลงนะครับเพื่อที่ปากหอยจะได้ไม่อ้านะครับผม นะครับ ก็เรียบร้อยหลังจากนั้นก็นำมาใส่กะละมังนะครับผม ก็เครื่องปรุงนะครับก็เตรียมเรียบร้อยนะครับผม ก็พริกนะครับพริกแดงพริกจินดาเนี่ยของเราเนี่ยนะครับผม ก็ปั่นใส่กระเทียมเรียบร้อยนะครับก็นำมาเทใส่ นะครับ ก็ใส่ ผงผงนัวนะครับผม ผงนัวลงไปนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีพริก กระเทียม ผงนัวแล้วก็เกลือ น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงนะครับผม แล้วก็มีรสดีนะครับผม นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ เทลงไปนะครับผม ใส่เครื่องปรุงนะครับ ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนี่คือน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายขาวนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยก็ทำการคลุกเคล้านะครับ ให้ทั่วตัวหอยนะครับผม คลุกเคล้าให้ทั่วตัวหอยทุกตัวนะครับผม เพื่อที่รสชาติมันจะได้จับกับตัวหอยทุกตัวนะครับผม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม พอคลุกเคล้าให้เข้ากันหมด หลังจากนั้นเราก็จะ นำมาชิมดูนะครับผม หลังจากนั้นก็จะนำมาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันได้หรือยังนะครับผม เนี่ยครับก็นำมาชิมดูนะครับผม ว่ารสชาติมันได้หรือยังนะครับเครื่องปรุงของเรานะครับสำหรับการทำหอยทรงเครื่องของเรานะครับผม ก็มาชิมดูครับเพราะว่าหอย เราก็ได้ลวกเรียบร้อยนะครับสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาชิมดูนะครับผมว่ารสชาติมัน โอเคหรือยังนะครับผมเนี่ยนะครับเนื้อหอยนะครับผม โอ้ อร่อยครับเป๊ะพอดีนะครับผม ไม่ต้องเติมอะไรอีกนะครับแม่นยังกระจับวางนะครับผม นะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำมาใส่ถาดนะครับผม นำมาใส่ถาด นะครับแล้วก็นำไปตากนะครับผมสองถาดนี่ก็คือ รสชาติ เผ็ด เค็มหวานนะครับผมเนี่ย สามรสชาตินะครับเนี่ยสองถาดเนี่ย ส่วนในกะละมังใหญ่นะครับผม ในกะละมังใหญ่นั่นนะครับผมเนี่ย ก็จะ นำมะขามเปียกนะครับมาคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะครับผม เพื่อให้เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับเป็น เพื่อให้เป็นรสชาติหนึ่งนะครับรสชาตินี้ก็ จะมี เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับผม เนี่ยนะครับก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม แล้วก็นำมาตากนะครับผมทีนี้ก็นำมาตากแดดนะครับ เนี่ยนะครับสองถาดนี่ก็เป็น เค็มเผ็ดหวานนะครับส่วนอีกถาดหนึ่งนะครับ ถาดหนึ่งก็จะใส่ ถาดยาวนะครับเนี่ยครับอีกถาดนี้เป็นเอ เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานนะครับ สี่รสชาตินะครับผมตัวนี้ ก็นำมาตากนะครับผม ตรงนั้นไม่ค่อยมีแดดครับต้องย้ายมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้โดนแสงแดดอย่างเต็มที่นะครับผม ก็ขาโต๊ะก็ไม่ค่อยดีนะครับผมต้องปรับดูนะครับกลัวมันหกมันล้มทิ้งนะครับผม นะครับ ก็จัดให้ดีนะครับ เดี๋ยวโต๊ะที่เราใช้ตาก มันจะล้มนะครับเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะอดกินนะครับผมเนี่ยนะครับผม จะตายสามถาดนะครับผม นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตากไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็นำมารับประทานได้ครับผม